นางเอกสาวหน้าหวานที่นานๆทีถึงจะได้เห็นภาพในลุคเซ็กซี่โชว์เรือนร่าง สำหรับสาวมิว นิษฐาที่ล่าสุดก็ออกมาเผยภาพแปลกตาในชุดเดรสบางๆแต่งซีทรูลายลูกไม้เผยให้เห็นแผ่นหลังขาวเนียนน่ามอง และด้วยความที่ชุดด้านบนดูเป็นซีทรู ทำให้ลุคนี้ของมิว นิษฐายิ่งเพิ่มความเซ็กซี่เข้าไปใหญ่ แม้ไม่ได้เปิดเผยหรือโชว์อะไรมากนัก แต่ก็ดูน่าค้นหาสะกดทุกสายตา